สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ค่ะเมื่อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์นะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะพาเดินทางมาหาอาจารย์สิงห์คือเก่าพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมานี่นะครับ
ครับ
วิ่งบนเด่นบน 7 กับ 3 3มันไปหลักร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
จับคู่ 3 2นี่ไหม
อืม
บ่มี4
ขาดสี่เนาะ
ครบบน ครบบน 2 3บ่มี4ท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับบ่เขาด้วยพี่น้องเด้อ3ไปหลักร้อย
ครับ
นะครับครบบนมี 2 กับ 6 อยู่นะครับ2 6 มาล่าง โอ้เอา
ครับ
นะครับมีเขามีหลุดได้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม มาหาอาจารย์คือเก่า
ครับ
งวดเขาก็มีงวด46เลยเขา
ครับ
นะครับให้64มา46กับเขางวด แล้วก็มาเว้นงวดอยู่พี่น้อง
ครับ
เอางวดนี้ได้แล้วบ่อาจารย์
ได้ครับ
เอาอาจารย์
วิ่งบนไปที่
ครับ
7กับ8ครับ
7กับ8
ครับ วิ่งบน7กับ8
ครับ
27 87 17 37 97 77
โอ้
ฟันไปที่7
เน้นไปที่7เน้นไปที่ 7
ครับเน้นไปที่7หลักร้อยก็มี2 4 3
ครับ สูตรของอาจารย์สูตรนั้นงวดนั้นออก46 9กับ0ประมาณเนาะ
ครับผม
เด่นไปที่7
เน้นไปที่7ครับ
8เป็นตัวร่อง
8เป็นตัวร่อง
โอ้หลัก
สามตัวก็มีอยู่227
ครับ
427 427แล้วก็487
โอ้427เขียนสองรอบผมอาจารย์นะ
บ่แม่นหรอบ่
บ่แม่นแม่นหรอบ่
ลง
หลักร้อยตัวใดอาจารย์
หลักร้อย2 4 3ครับ
หลักร้อย2 4 3 เน้นที่สองเลย
ครับ เน้นไปที่27
เน้นเม็ดเดียวคือ27
27ครับ
โอ้พี่น้อง
เอาเม็ดเดียว
27เม็ดเดียวนะครับชุดบน8
427
87เป็นตัวร่อง
ครับ
ตัวเน้นสามตัวเน้นตัวใดตัวเน้น
ผมว่าน่าจะอยู่227กับ427ครับ
โอ้ตอน427บริขีดเน้นให้
บ่
ชุดล่างอาจารย์
ชุดล่างนี่วิ่งไปที่7กับ4
7กับ4
74 75 70 71 78
ครับ
79แต่ฟันไปที่74ครับร่อง
74
ครับ
โอ้วิ่งล่าง7กับ4นะครับ เด่นที่7
ครับ
โอ้มั่นใจ7บน7ล่างเลย
เจ็ดบนเจ็ดล่างครับ
74 75 70 71 78 79 74เม็ดเดียว
ครับ
โอ้หาลอตเตอรี่ไปเลย เออ74กับ7กับ27ดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เออ คือบนล่างนี่มั่นใจ7งวดเนี่ย
มั่นใจเจ็ดครับ ถ้าวิ่งก็คือวิ่งเจ็ดบนล่าง
อาจารย์มั่นใจ7มากเลยพี่น้องเด้อถ้าวิ่งวิ่ง7เม็ดเดียว
บนนี่ก็ระหว่าง27กับ87นี่มั่นใจ27
มั่นใจ27
ครับ ระหว่าง74กับ75ล่างนี่
ครับ
มั่นใจ74ครับ
ชุดล่างเนี่ย74ตัวรอง75
ครับ
โอ้ หลักสี่คือ74ตัวเดียวเลย
ครับ
หลักที่เหลือกับ70 71 78 79
เป็นตัวรอง
79 97ตรงกัน
ตรงกัน
แล้วก็78 87ตรงกัน
ครับ
ชุดบนล่างตรงกัน2คู่
ครับ
พี่น้อง แล้วก็ หลักร้อย2 4 3
ครับ
นะครับ ชุด3ตัว2 2 7 4 2 7 8 4 8 7ตอนเน้น227บ่อาจารย์
ครับเน้น227 227ร่อง427ครับ
เอา427บ่ได้ขีดบ่อาจารย์ขีดใน
บ่ได้ขีด
FC เพิ่นนะ
ครับ
กสวรรค์เน้นทั้ง3คู่เลยนี่อาจารย์นี่จังได๋
มันตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันบ่แม่นออกหรอบ่อาจารย์
อย่างนี้เขียนผิดจะปิดหมดเลย
บ่แน่เด้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ
มันเขียนตกตัวเก่าไง
27เด้อนะครับท่านผู้ชมมันใจ7
ครับผม
มันใจ7บนล่างเลย
7บนล่าง
โอ้มันใจ7บนล่างเลย บรรยากาศสีครึม
ฝนตกบ่เมื่อวานนี่ค่ะ
ๆวันเมื่อก่อนตกบ่อาจารย์
ตกซุมื้อ
ตกซุมื้อบ่
แล้วแต่สิตกแห้งตกค่อย ช่วง พอตัดยางบ่ได้ตัดแล้ว <laughs> ช่วงตัดยาง
เอาพี่น้องนะครับมาหาอาจารย์มาหาใกล้ๆนี่แหละนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผู้เพิ่นรอก็มีผู้เพิ่นถามก็มี
ครับ
นะครับบ่แน่เด้งวดนี่
ครับ
งวด64งวด46 64อาจารย์ให้64มา46ชุดบน
ครับ
นะครับงวดที่ผ่านมานะครับให้3อยู่ให้32ออก24เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
3ไปหลักร้อยเล็กเด่นเล็กวิ่งก็ได้ ถือว่าเดินดีอยู่ งวดนี้ก็ผู้ใดมักเม็ดเดียว
27กับ74
27กับ74แค่นั้น
อย่างละคู่ครับ
บน27นะครับ
74
ล่าง74นะครับวิ่งบน7กับ8ได้พี่น้องเด้อนะครับ27 87นะครับวงกลม27ตัวร่อง87นะครับ17 37 97 77นี่เป็นตัวกันชุดบนพี่น้องนะครับถ้าเน้น2คู่คือ27กับ87นะครับหลักร้อย2 4 3นะครับอาจารย์สิงห์เน้นที่2
ครับ
2 2 7 4 2 7 4 8 7เน้นคือ2 2 7
ครับ
4 2 7นี่ตัวร่อง
ตัวร่องครับ
ว่ามันเน้นทั้งสาม
เพราะตัวนี้ผมเขียนผิดจะหรอก
ตอนนี้คักๆคือ2 2 7
ครับเพราะตัวเด่นมันเป็น27นะ
27โอ้ก็ได้
ก็เลยกลายผิดที่
ก็เลยเน้นคือ2 2 7กับ4 2 7
ครับมีแค่2คู่ครับ
ครับ
และก็ตัวเน้น2ตัวคือ27 สามตัวก็227กับ427
ครับ ชุดล่าง
ชุดล่างนี่ก็วิ่งไปที่7กับ4กับฟันไปที่เลขวิ่งไปที่7 ครับ
โอ้
ระหว่าง74กับ75นี่เน้นไปที่74ครับ
ครับ เน้นไป7 74
ครับ เม็ดเดียว
วิ่งล่าง 7 กับ 4 พี่น้อง
7กับ4
นะครับวงกลมเม็ดเดียวคือ 74 ตัวร่องคือ
ครับ
75
ครับ
นะครับ70 71 78 79 เป็นตัวกันชนกันนี่พี่น้องเห็นบ่
ชนครับ
78 87 79 97 ชนกันบนล่างนะครับ
ครับ
7 งวดนี้
ครับ มั่นใจ
มั่นใจมี 7 ให้ติด 7
ติด7
เออเอาแล้วพี่น้องเนาะหาโชคหาหมานเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาหาอาจารย์สิงห์เพิ่นที่เก่านะครับมีงวดเขามีหลุดท่านผู้ชม
ครับ
นะครับยามบ่เขาเฮาก็ให้กำลังใจนะครับยามเขาเฮาก็ชื่นชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับคอมเมนต์สุภาพพี่น้องนะครับผมงวดนี้ถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ชุดบนอาจารย์เพิ่นก็เน้นให้ 27 ตัวรอง 87 นะครับชุดล่าง 74 ตัวรอง 75
ครับ
นะครับถ้าบ่มักถ้าบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนนะครับ จะมาบ่งวดนี่หรือจังไดแต่ว่าถ้ามักนี่ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ
บ่ฝันดีบ่อาจารย์
โอ้
ฝันดีบ่ช่วงนี้
บ่ค่อยฝัน
ช่วงนี้บ่ฝัน
ครับ
คือได้ 7 ทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่าเลขคำนวณเนาะ บนมันก็ติด 7ล่างมันก็ติด 7แต่ว่าเลขฝันผมนั่น ผมก็ฝันอยู่
เอ้า
ฝันเห็นจักรยาน
ฝันเห็นจักรยาน
ฝันจักรยานอยู่ทุ่งนา แต่ว่าถ้าฝันเห็นจักรยานอย่างนี้มันมี 7
มี 7
ผมก็เลยมั่นใจว่าเลขคำนวณติด 7 บาดเลขฝันมันก็ยังฝันเห็นจักรยาน ก็เลยว่าต้องมี 7
ต้องคิดต้องก็แล้วมี 7
ครับ
หลายสูตรบ่ชนกันที่ 7 นี่
หลายสูตรครับ แต่ผมมั่นใจ 7นั่นแหละ
มันจังว่ามั่นใจ 7
เพราะว่าเซียนวิ่งให้วิ่ง 7ครับ
ถ้าบ่มักชุดที่อาจารย์สิงห์จับคู่ให้นี่ หามาตัวใส่ 7 เลย
หามาใส่
หามาติด 7
ผมว่าติด 7บนล่างครับ
เพิ่นว่ามี
หามาใส่เลย
ให้หามาใส่
ครับ
เพิ่นมั่นใจว่า 7 มาเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจออีกรอบพี่น้องนะครับ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ อาจารย์สิงห์นะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม วิ่งบนเด่น 7 รอง 8 นะครับ เด่นคักคือเด่น 7 นะครับผม
ครับ
หลักร้อย 2 4 3 นะครับ ตัวที่เพิ่นเน้นให้ ตัวที่เพิ่นวงกลมให้คือ 27 ตัวรองคือ 87 นะครับ ชุดบนนะครับ 17 37 97 77 ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ ชุดบน ชุด 3 ตัว 227 ตัวเน้นนะครับ 427 ตัวรองนะครับ 487 นะครับ ก็เป็นตัวกันตัวรอง หรือผู้ใดมัก 3 ก็จับใส่ 327 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
327 387 ผู้ใดมักหลักร้อย 3 นะครับ วิ่งล่างเด่น 7 รอง 4 นะครับ 74 ตัวเน้น 75 ตัวรอง เพิ่นว่า 27 กับ 74 นี่ไปหาลอตเตอรี่ไว้โลดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เออ เน้นคักๆ 74 รอง 75
ครับ
นะครับ 70 71 78 79 ตัวกัน ท่านผู้ชม ให้ติด 7 งวดนี่ อาจารย์เพิ่นมั่นใจว่า 7 มา โอ้ เด่น 7 ทั้งบนล่าง
<laughs>
เอา
บนก็ตก 7 ล่างก็ตก 7 ฝันยังเห็นจักรยานอีก
ยัง คันฝันเห็นจักรยานนี่เป็น 7 บ่อาจารย์
7 ตลอดเลย
ถ้าฝันเห็นจักรยานนี่เป็น 7
ครับ
โอ้
มั่นใจเลยว่ามี 7 เลย
อาจารย์เพิ่นว่าถ้าฝันเห็นจักรยานนี่จะเป็น 7
ครับ หลายงวดละ
นะครับท่านผู้ชม นะครับ เอาสองคู่นี่ก็ได้ 27 กับ 74
เท่านั้นแหละครับ
หรือสี่ ถ้าเอาสี่คู่ก็ 27 87 74 75 แค่นี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ สี่คู่
หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง หาได้โชค
สองคู่ล่างสองคู่
นะครับท่านผู้ชม เอาขอบคุณอาจารย์สิงห์พี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ให้โชคให้หมานนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ